คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมากสวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรแต้มรวม2ตัวล่างสูตรที่3นะครับ โดยสูตรนี้เริ่มเดินตั้งแต่ 1 กันยายนปี 63 นะครับ 12 งวดครับ 12 งวดการคำนวณติดนะครับ โดยที่ไม่หลุดนะครับ เพื่อที่จะนำเอาเปรียบเทียบกับสูตรการคำนวณอื่นๆนะครับ เพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับครับโดยสามารถนำเอาเทียบกับสูตรแต้มรวมสูตรที่ 1 2 3 นะครับนำเอาไปเทียบกันได้นะครับ อันนี้เป็นสูตรแต้มรวมสูตรที่3นะครับสถิติ12งวดนะครับ เราก็มาดูนะครับว่าสูตรนี้มันจะมีผลการคำนวณยังไงไปพร้อมๆกันนะครับเราขอดูนะครับผมเริ่มแสดงให้เห็นตั้งแต่1 กันยายนเลยนะครับ โดยเราใช้ในส่วนของหลักแสนรางวัลที่1ครับ คูณด้วยหลักร้อยรางวัลที่1นะครับ แสนคูณร้อยนะครับ9คูณ9เป็น18 10 10 9 9 8 9 9 81 81บวก8เป็น89ใส่9ครับ9คูณ5 9 5 45ใส่5 5บวก1คงที่เป็น6 6คูณ2ได้2 2บวก1คงที่ได้3 3บวก1คงที่เป็น4ได้9 5 6 2 3 4นะครับ16กันยายนครับออก2 4 4 0 8 3 2ตัวล่างออก57นะครับ5กับ7โปรแกรม12ครับแต้ม2เข้ามาตัวนี้แต้มตัวนี้เข้ามานะครับต่อมาครับ16กันยายนนะครับ 16สักครู่นะ16กันยายนนะครับ2 2คูณ0ได้0 0บวก8ได้8ใส่8 8บวก5 8 5 40ใส่0 0บวก0บวก1ได้1 1คูณ2ได้2 2บวก1 2บวก1ได้3 3บวก1เป็น4ได้8 0 1 2 3 4นะครับ1ตุลาคมครับออก803 62 803 893 2ตุลาออก59นะครับ9กับ5บวกกัน14แต้ม4เข้ามาครับตัวนี้ ต่อมาครับ1ตุลาคมนะครับ8คูณ8 8 8 60 8 8 64 64บวก8 64บวก8 64 65 66 67 68 69 70 71 72 72 72ใส่2 2คูณ5เป็น10ใส่0 0บวก1คงที่ได้1 1คูณ2ได้2 2บวก1คงที่ได้3 3บวก1คงที่เป็น4ได้2 0 1 2 3 4นะครับ1ตุลาคมครับออก2 0 2 8 6 0 5 1 2ตุลาออก38นะฮะ3กับ8บวกกัน8 9 10 11 11แต้ม1เข้ามาครับตอนนี้16ตุลาคมครับ2 8 6 0 5 1 2ตุลาออก38นะครับ2คูณ0ก็ได้0 0บวก8ได้8 0บวก0สักครู่ครับ อ่ะนี่ครับ2คูณ0ได้0 0บวก8คงที่ได้8 8บวก8คูณ5 8 5 40ได้0 0บวก1คงที่ได้1 1คูณ2ได้2 2บวก1คงที่เป็น3 3บวก1คงที่เป็น4ได้8 0 1 2 3 4นะครับ8 0 1 2 3 4 1พฤศจิกายนนะครับออก506 404 2ตัวล่างออก40นะครับ4กับ0บวกกันเป็น4นะครับแต้ม4ก็มาแต้ม2ตัวล่าง1พฤศจิกายนนะครับออก506 404 2ตัวล่างออก40นะครับ5คูณ4 20เท่ากับ20 20บวก8เป็น28ใส่8 8คูณ5 8 5 40ใส่0 0บวก1คงที่ได้1 1คูณ2ได้2 2บวก1คงที่เป็น3 3บวก1คงที่เป็น4ได้8 0 1 2 3 4 16พฤศจิกายนนะครับออก9 7 2 6 6 1 2ตัวล่างออก46นะครับ ครับ4กับ6บวกกันเป็น10แต้ม0เข้ามาครับแต้มนี้ ต่อมาครับ16พฤศจิกายนนะครับ9 7 2 6 6 1 2ตัวล่างออก46นะครับ4กับ6บวกกันเป็น10แต้มนี้นะครับ ต่อมาครับ9คูณ6 9 6 54 54บวก8 54 55 56 57 58 59 60 61 62 62ใส่2 2บวก2คูณ5 2คูณ5เป็น10ใส่0 0บวก1คงที่ได้1 1คูณ2ได้2 2บวก1คงที่เป็น3 3บวก1คงที่เป็น4ได้2 0 1 2 3 4นะครับ1ธันวาคมครับออก1 0 0 9 9 4 2ตัวล่างออก84นะครับ8กับ4บวกกันเป็น12แต้ม2เข้ามาครับ จริงตัวนี้ตัดออกนะเพราะเหมือนกันนะครับ1ธันวาคมครับ100 994 2ตัวล่างออก84นะครับ1คูณ9ได้9 9คูณ8เป็น17 9บวก8เป็น17ใส่7นะครับ7บวก5 7คูณ5 7 5 7 1 7 7 2 4 3 7 7 4 8 7 5 3 5ใส่5 5บวก1คงที่เป็น6 6บวก6คูณ2เท่ากับ12 2บวก1คงที่เป็น3 3บวก1คงที่เป็น4ได้7 5 6 2 3 4นะครับ16ธันวาคมครับออก201 303 2ตัวล่างออก70 2ตัวล่าง70นะ7กับ0บวกกันเป็น7นะครับแต้ม7ตัวนี้เข้ามา ต่อมาครับ16ธันวาคม201 303 2ตัวล่าง70นะครับ2บวก3เป็น2คูณ3เป็น6 6คูณ8ก็เป็น14ใส่4 4คูณ5 4 5 20ใส่0 0บวก1คงที่ได้1 1คูณ2ได้2 2บวก1คงที่ได้3 3บวก1คงที่ครั้งสุดท้ายเป็น4ได้4 0 1 2 3 4ต่อมาครับ16กุมภาพันธ์เราก็ไปเทียบดูในส่วนของ30ธันวาคมใช่ไหมสักครู่ครับ30ธันวาคมครับออก803 628 2ตัว1 9 1กับ9บวกกันเป็น10แต้ม0นะครับแต้มนี้มานะครับ ต่อมา30ธันวาคม30ธันวาคมครับเรามาดูนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะ เดี๋ยวตาจะลายนะครับโอเค30ธันวาคมครับ8บวก6 6 8 48 48บวก8ครับ48บวก8เป็น50 48บวก8เป็น56ใส่6 6คูณ5 6 5 30ใส่0 0บวก1คงที่ได้1 1คูณ2คงที่ได้2 2บวก1คงที่ได้3 3บวก1คงที่เป็น4ได้6 0 1 2 3 4 17มกราคมครับ ออก3 8 4 3 9 5 2ตัวล่าง1 5นะครับ1กับ5บวกกันเป็น6แต้ม6ตัวนี้เข้ามาครับท่านี้ ต่อมาครับ17มกราคมครับ3คูณ3เป็น9 9คูณ8เป็น9 9บวก8เป็น17นะครับใส่7 7คูณ5 7 5 3 5ใส่5 5บวก1คงที่เป็น6 6คูณ2เท่ากับ12ใส่2 2บวก1คงที่เป็น3 3บวก1คงที่เป็น4ได้7 5 6 2 3 4นะครับต่อมาครับ1กุมภาพันธ์นะครับ1กุมภาพันธ์ ออก912 307 2ตัวล่าง97นะครับ9กับ7บวกกัน16แต้ม6ครับตัวนี้ก็มานะครับต่อมาครับ1กุมภาพันธ์9คูณ3 9 38 9 3 27 27 27บวก8เป็น27บวก8เป็น27 28 29 30 31 32 33 34 35 35ใส่5 5คูณ5 5 5 25ใส่5อีก5บวก1คงที่เป็น6 6คูณ2เท่ากับ6คูณ2เท่ากับ12 2บวก1คงที่เป็น3 3บวก1คงที่เป็น4ได้5 5 6 2 3 4แต่เลข5ตัดออกสัก1ตัวนะได้เหลือน้อยตัวเดี๋ยว5 6 2 3 4เรามาดูของ16กุมภาพันธ์นะครับ16กุมภาพันธ์ออก4 2 4 6 0 3 2ตัว3 9 9กับ3บวกกันเป็น12นะครับ12ก็แต้ม2ตัวนี้เข้ามานะครับตรงนี้นะเห็นไหมแต้ม2ต่อมาครับเรามาดู4 2 4 6 0 3 2ตัวล่าง3 9 4 6 4 24 6 4 24 24บวก8 24 25 26 27 28 29 30 31 32 32ใส่2 2คูณ5เป็น10ใส่0 0บวก1คงที่ได้1 1คูณ2ได้2 2บวก1คงที่เป็น3 3บวก1คงที่เป็น4ได้แต้มรวม2ตัวล่างครับ2 0 1 2 3 4นะครับต่อมาครับ1มีนาคมนะครับออก8 3 5 5 3 8 2ตัวล่างออก7 3นะครับ7กับ3เป็น10แต้ม0เข้ามาแต้มนี้ที่เราคำนวณมาเมื่อกี้นี้ต่อมา1มีนาคมครับออก8 3 5 5 3 8 2ตัวล่าง7 3 8หลักแสนคูณด้วยหลักร้อยครับ8 5 40 40 8 5 40 40 4 8 1 8 8 2 6 8 3 4 8 4 2 8 5 40สักครู่นะอ้าวปากกาหาย8 5 8 5 40 40บวก8เป็น48ใส่8 8คูณ5 8 5 40ใส่0 0บวก1คงที่ได้1 1คูณ2ได้2 2บวก1คงที่ได้3 3บวก1คงที่เป็น4ทวนนะ40 40บวก8เป็น48ใส่8 8คูณ5 8 5 40ใส่0อีก0บวก1คงที่ได้1 1คูณ2ได้2 2บวก1คงที่ได้3 3บวก1คงที่ได้4ได้8 0 1 2 3 4โอเคนะครับ ก็ในสูตรนี้นะครับ แต้มรวม2ตัวล่างสูตรที่3นะครับเข้าตั้งแต่ เดินตั้งแต่1กันยายน63นะครับ12งวด อย่าลืมนะครับนำเอาเทียบกับสูตรแต้มรวม1 2 3 4นะครับที่ผมลงไว้ให้นะครับจะทยอยลงให้ นะครับ ก็กดติดตามจะได้เห็นในทุกสูตรของการคำนวณนะครับจะได้ไม่พลาดนะครับการติดตาม และข้อมูลข่าวสารในทุกแง่ทุกมุม ที่ผมจะลงให้และคิดค้นสูตรให้นะครับทั้งสูตรที่เข้าต่อเนื่องและสูตรที่เข้าใหม่นะครับรู้ก่อนรวยก่อนกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับสำหรับคนที่กดไลค์และกดติดตามสวัสดีครับ